าสุเห็นน้องบินมาถ่ายแบบน้องเป็นคนโทรมาผลบัตรของน้องคือเหมือนหลายคนก็ยังจะพูดประมาณว่าน้องอาจจะยังไม่เหมาะสมกับกับการบินโฟร์เพราะว่าณเวลานี้แบบหมอลำรายกัรหมอลำไปแล้วก็เดินทางมาถึงพึ่งทานแล้วใช่ใช่ครับยังมีแบบยังไม่เห็นใช่เหรอน้องเหมาะเหรอใช่ไหมครับโห้คำตอบนี้เออส่วนตัวผมนะไม่ยากเลยเออผมเชื่อเหลือเกินว่า การเป็นเราเรียนรู้จากคนที่มีประสบการณ์หรือว่าคนที่เจออะไรมาเนี่ยมันเป็นการเรียนรู้ที่ถูกต้องหรือว่าตรงจุดที่สุดอุ้งอิงเนี่ยอายุ16ใช่ไหมฮะวีนี้17แล้วแต่น้องเนี่ยเจอดราม่ามาเยอะมากเคยเห็นไหมฮะน้องไม่เคยน้องไม่เคยโพสต์หรือพูดอะไรที่มันเป็นในเชิงลบเลยดังนั้นเนี่ยถามว่าเนี่ย,ยไม่ใช่ครูจริงเหรอสมมติน้องที่มาสมัครในไอหมอลำไอดอลครับวัยน้องก็มีถามว่าถ้าน้องมาอยู่ใน ในใน,ในฐานะหมอลำไอดอลเนี่ยระหว่างเขาไปปรึกษาอุ๋งอิงกับปรึกษาเฮียคิดว่าเขาจะปรึกษาใครเขาก็ต้องปรึกษาไว้เดียวกันดังนี้เนี่ยคือสิ่งที่มันไม่เหมาะสมจริงหรอถูกไหมฮะแล้วทุกคนต้องยอมรับว่าน้องอุ๋งอิงก็เหมือนกับเด็กที่มาตามความฝันก็คือน้องที่มาเรียนมาอยู่ในหมอลำไอดอลเหมือนกันใช่ดังนั้นเนี่ยนะทำทำอย่างไรถึงจะเป็นอย่างพี่อุ๋งอิงได้ จะมาถามเฮียเฮียตอบได้ไหมถูกไหมถามพ่อเอ๊ะก็อาจจะมีในแนวทางของสิ่ A, ง A, ที่พ่อเอ๊ะเคยทํามาถูากไหมฮะเฮียเฮียบอกแค่ว่าอยากให้น้องเป็นแรงบรันดาลใจของคนที่เข้ามาในรายการหมอละไดอดอลใช่หรือน้องเจออะไรหรือเจออะไรน้องสามารถที่จะถามพี่อุ้งอิงได้หรือน้องอุ้งอิงได้เลยเพราะว่าเขาเจอมาหมดแล้วจริงๆเพราะคือในหมอละไอดอลผู้สมัครก็คือเรียกได้ว่ามันมีช่วงวัยใช่ในวัยที่แบบห่างแต่น้องอุ้งอิงไม่เยอะมันก็มีก็มีทั้ง เป็นเด็กที่บ้านอาจจะไม่ได้แบบไม่ดีเงิใช,ใช่ใช่ก็คือเรียกว่าหมอรำส่วนใหญ่อ่ะบริบทคล้ายๆอุคงอิงเกือบหมดก็คือที่บ้านใช่เริ่มจากเด็กอายุน้อยแล้วก็ 1. ตามความฝันของพ่อแม่ที่อยากให้เป็น2อ,อยากทาอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อซัพพอร์ตครอบครัวเพราะเห็นแม่กับพ่อลําบากส่วนใหญ่เหมือนไม่เขาไม่ได้แบบแต่งขึ้นมานะฮะเป็นอย่างนี้เกือบทุกคนใ,คใช่เป็นอย่างนี้จริงเพราะว่าต้องเข้าใจว่า ทางต่างจังหวัดเนาะหรือภาคอีสานเนี่ยครอบครัวที่เป็นฐานะค่อนข้างยากจนในเยอะมากแล้วก็ส่วนใหญ่หลายๆคนเรียกอะไรนะครับเรียกคำว,ว่าการศึกษาพ่อแม่หรือครอบครัวไม่สามารถส่งเสริมให้เรียนได้ขนาดนั้นจริงๆนะเพราะนั้นเขาก็ต้องพอพอเป็นลูกอ่ะก็มองเห็นพ่อแม่ลําบากก็อยากที่จะ ช่วยเหลือครอบครัวอันนี้สําคัญมากที่จริงเนี่ยว่าถ้าตอน,นี้มันก็้ข่ๆกันหมดแล้วเพราะอะไรทำไมลุงอิงมันถึงแบบมีมีความความที่วาวว่าคนหนึ่งมีกระแสมีมากกว่าคนอื่นอ่ะจากเฮียสัมผัสเฮีย er ขอตอบในมุมเฮียนะ,ะเพราะว่าเฮียตอบแทนคนอื่นไม่ได้ทุกครั้งแรกอะ่ะที่น้องอุ้ง,งอิงเรียกน,นะมีชื่อเสียงขึ้นมาเฮีย er ก็ ไม่ได้เคยสัมผัสน้องก็ถามก็รู้สึกเหมือนกันว่าคือเราก็ต้องดูว่าเออเสียงเสียงประมาณไหนเสียงน้องก็ดีระดับหนึ่งแต่เทียบกับคนที่ดีที่สุดก็ไม่ขนาดนั้นอ่ะพูดตรงๆเนาะแล้วอะไรล่ะก็ไม่มีคําตอบนะจนมาทารายการบอลำไอเด้นี่แหละครับได้คําตอบเลยไม่ต้องไม่ยากเลยฮะอยู่กับน้องแล้วมีความสุขเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติจริงๆน้องน้องพูดออกมาเป็นธรรมชาติแล้วก็เออเครนั้นมันไม่มีการ ปรุงแต่งอ่ะไม่มีเลยไม่มีเลยจริงๆนะฮะยกตัวอย่างในรายการเห็นไหมฮะที่เวลาแม้แต่พี่ซีแซวอย่างเงี้ยฮะน้องก็พูดออกมาตามความรู้สึกของน้องเลยซึ่งมันเป็นธรรมชาติอันนี้แหละมันเป็นสิ่งที่หมอลำชอบไม่ใช่ผมว่ามันไม่ใช่หมอลำหรอกทุกวงการแหละอยากชอบอะไรที่มไม่ต้องปรุงแต่งชอบความเป็นตัวของตัวเองแล้วแล้วมอบความสุขให้เขาได้ผมเชื่อเหลือเกินว่าคนที่ดูน้องอ่ะจะต้องหัวเราะหรือยิ้มตามที่น้องเป็น ในคําพูดที่น้องพูดหรือกริยาที่น้องแสดงออกมาไม่ใช่คนอื่นเลยเราเองเรายังเป็นอย่างนั้นเลยอะ่ะก็เชื่อลเลยคนอื่นก็เป็นเหมือนกันแน่นอนแล้วที่ผ่านมานงานมังน้องมางเีห็นอะไรในตัวน้องพัฒนาแบบเขาเรียกว่าสิ่งที่แบบน้องแบบพัฒนามากขึ้นรอยี้ยคบอ่ะถ้าถ้ามันมีสองบทบาทเนาะ,ะกายภาพบุคลิกภาพอันนี้เห็นไหมฮะพัฒนาขึ้นเยอะมาก<ะ>สวยขึ้นแต่งตัวสง่าขึ้นเห็นไหม อันนี้ทุกคนเห็นด้วยตาตัวเองอยู่แล้วไม่ต้องถามส่วนเรื่องอความคิดเนี่ยทุกๆสัมภาษณ์สื่อมวลชนไปเคยสัมภาษณ์น้องเยอะอยู่แล้วเห็นไหมทุกๆคําตอบเคยเป็นคําตอบที่ปรุงแต่งไหมหรือว่าเป็นคําตอบที่เตรียมกันไหมไม่มีถามทันทีน้องตอบทันทีเห็นไหมฮะมันเป็นอะไรที่น้องพัฒนาตลอดไม่มีมุมลบเลยผมไม่ใช่ว่าไม่ใช่แบบคั่งนะแต่ว่าทุกๆครั้งที่เวลามันมีคลิปน้องผมก็เข้าไปดู เวลาสัมภาษณ์ผมจะดูว่าน้องตอบแบบไหนแล้วความคิดน้องเป็นอะไรเห็นไหมฮะมีคนรักมีคนเกลียดน้องพูดเสมอเลยอีล่ารับได้หมดเใครรักก็ขอบคุณใครไม่รักก็จะปรับปรุงเนี่ยเป็นคําตอบที่น้องจะพูดเสมอแล้วเราเนี่ยเราเลยรู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่มันไม่สามารถสอนกันได้มันเป็นธรรมชาติที่มันต้องเขาเรียกอะไรนะพรสวรรค<น>์ในในฐานะที่วันนียามาเป็นจเจ้าเขาเรียกว่าอะไร ขเขาเรียกว่าเจ้าของโปรเจกต์อย่ครับเจ<อ>้าของโปรเจกต์เนี่ยมองถึงอนาคตของของของถุงผีเนี่แบบเหมือนเหมือนเหมือนแบบเราแค่รู้สึกว่าเด็กคนนี้อนาคตจะไปในทิศทางไหนได้บ้างจะสามารถเป็นซูปเปอร์สตาร์แบบโอ้ยที่เปี้ยงกว่านี้อีกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ่อระยะเวลาเนาะเป็นเครื่องพิสูจน<ะ>์ทั้งหมดทั้งมวลเลยครับมันจะไปได้ขนาดนั้นหรือยั่งยืนขนาดนั้นน่ะอยู่ที่ตัวน้อง<ะ>แล้วแล้วผมก็เชื่อว่าน้องมีจิตใจหรือมีความ มีความมีความคิดหรือความตั้งมั่นอย่างนั้นอยู่แล้วเชื่อเหลือเกินว่าเป็นไปได้สูงมากจากจากที่สัมผัสกับน,น้องเนาะเพราะว่า <c ười> <c ười> ยังไม่คือ <c ười> <c ười> คุยกับน้องอะ่ะยังไม่เคยได้ยินน้องบอกว่าเหนื่อยไม่อยากทําหรือว่ามันมันเหนื่อยแหง้งหรือไม่มีเลยนะฮะใช่ถูกอย่างอย่างนั้นยังไม่เคยบ่นเลยฮะไม่รู้จะด้วยจะด้วยความคิดหรือด้วยถูกสอนมาเรืออะไรผมไม่รู้แต่ว่าเราเราเราคำนวณจากสิ่งที่เราเจอต่อหน้า มันไม่มีตรงนั้นเลยดังนั้นอนาคตเนี่ยพอมันไม่มีอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยมันจะสะสมความแข็งแกร่งให้น้องแล้วน้องก็จะกลายเป็นชินกับมันแล้วก็รู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมชาติที่ฉันต้องเจอต้องทำเพราะฉะนั้นพอคนรู้สึกแบบนี้หรือเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปถึงตรงนั้นแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนี่ยอาะรยังไงมากับคดังของน้องตอนนี้แล้วกลายเป็นคนเขาก็จะชอบมาจับโยงในหลายๆเรื่องรับ หมอรามาด้ลที่บอกว่ารายการเราเนี่ยมันเตี้ยงได้เพราะมีน้องทีมของเพชรบ้านแขงเข้ามาโอโ้อันนี้ก็ต้องยอมรับทุกอย่างทุกๆสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้เกิดขึ้นกับคนคนเดียวแล้วทาได้ทุกๆสิ่งอย่างมันต้องเกิดจากจากแรงขับเคลื่อนจากกลุ่มคนหน,นึ่งคนสองคนสามคนมันมันมันช่วยกันหมดครับมันถามว่ามันต้องมองเป็นอย่างนี้ครับมองเป็นว่าสุดท้ายแล้วอะทุกคนได้ไหมถ้าได้คือวินมีความสุขคำว่าได้ของผมคือไม่ใช่ผลประโยชน์นะฮะมาถึงความสุข ดูรายการหมอราไใดตองมีความสุขไหมถ้ามีความสุขได้แล้วแล้วคนที่มาอยู่ในรายการได้ทํางานได้พัฒนาผลงานตัวเองไหมได้เป็นบุคคลที่ทําให้คนในสังคมรู้จักเพิ่มขึ้นไหมวินไหมตัว WorkPo i n t เองได้ในสิ่งที่ต้องการไหมผมมองแล้วเนี่ยสส่วนเนี้ยวินหมดเลยก็เลยไม่เคยก็เลยไม่คิดว่าจะต้องไปพูดว่าคนไหนทำให้เกิด ใดๆทั้งสิ้นมันทั้ง3ส่วนนะครับทำให้มันเกิดถ้าถามผมนะครับครับครับทำให้กลายเป็นว่าตอนนี้สื่อเริ่มสนใจแล้วก็เริ่มมีการทําตามในหลายๆช่องทีวีใหญ่ๆที่จะทําคล้ายๆกันอยู่เริ่มจริงเหรอครับมาสนใจหมอลำแล้วมาตราทางหมอลำนั่นยิ่งยิ่งยิ่งดีใจยิ่งถูกใจกับผมเลยครับเพราะเป็นสิ่งที่ผมอยากให้มันเกิดขึ้นเพราะว่า ผมเนี่ยรู้จักหมอรำม,มาสองปีสิ่งนึงที่ผมรู้สึกเยเนี่ยหมอรำม,มันดีอยู่แล้วมันดีของมันอยู่แล้วแบบดีจริงๆเพราะว่าเราสัมผัสด้วยตัวเองนะครับเนาะมันเหลือแค่อย่างเดียวว่าเมื่อไหร่จะมีคนเอาไปตะโกนบอกว่ามันมีของดีอยู่ตรงนี้นะหันมาดูกันหน่อยอย่างเงี้ยฮะและยิ่งตอนนี้ถ้าเกิดเป็นอย่างที่ทุกคนพูดอย่างเงี้ยผมยิ่งมีความสุขเลยครับมันจะทําให้หมอรำเนี่ยเป็นที่รู้จักทั่วประเทศอย่างที่บอกเลยว่าหมอรำอ,อีสานร,รู้จักอยู่แล้วแต่เหลืออีกสามภาคนะที่ไม่รู้จัก ขนาดนั้นถูกไหมมันคือซอฟต์พาวเวอร์จริงๆถ้าเกิด3ภาคนี้ได้รู้จักเท่ากับเท่ากับว่าคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ผมมันสำเร็จแล้วจริงๆทีนี้ถ้าเกิดทั้ง4ภาคครบหมดรู้จักหมดแล้วแล้วไปต่อถึงเมืองนอกได้นั่นล่ะคอมพิวต์เนี่ยคขาจะมีโอกาสที่จะจัดเป็นรวมถ้าถ้าฟุตจิหบอลำไอดอลจบแล้วเราได้ผู้ชนะหรือเราได อไรอย่างี้จะมีโอกาสที่จะจัดแบบหมอลำในกรุงเทพแบบว่า10บวัน10บโมงติดกันอะไรยอย่างเงี้ยทำไมเหมือนมานั่งในใจเฮียโปรเจก์นี้มันเป็นโปรเจกที่ใช้คำว่าอะไรนะฮะมันมีภาพใหญ่คือสมมุติว่าโกคือ A ใช่ไหมฮะอันนี้ฮะคือ1 2 3 4ไปถึง A เพราะนั้น A ไอคำตอบเนี้ยมีอยู่แล้ว100%เเพียงแต่ว่ามันจะมาในภาพไหนและเกิดเมื่อไหร่ครับผมแบบนี้มันจะต้องมีการคุยกับทาง ววาาถูกต้อง,รงครับ,ท,รบที่จะต้องจับมือกันเพื่อที่จะผลักดันให้ตรงนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ถูกต้องครับซึ่งเนี่ยฮะเริ่มคุยเริ่มจริงๆรไม่ใช่เริ่มคุยไม่แต่ทารายการนะฮะก็มีการวางแผนตรงนี้ไว้อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยแล้วยิ่งตอนนี้นะครับยิ่งต้องขอบคุณรัฐบาลมากเลยครับเขาเห็นตรงนี้เป็นเรื่องสาคัญมากเขาก็ตั้งใจที่จะเอาหมอลำจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้ได้จริงๆเพื่อส่งให้ยูนิสโกเพื่อบันทึกว่าเป็นของประเทศไทยอันนั้นมรดกโลกใช่ดังนั้นตรงนี้ชัดเจนเลยครับเขาตั้งใจมาก แล้วมันก็จะประจบเหมาะเขาเรียกว่าอะไรนะครับมันถูกที่ถูกเวลาใช่ครับคือตอนนี้อย่างหลายๆอาพูดถ้าอย่างนี้อย่างหลายๆวงก็มีโปรเจกต์เกี่ยวกับอย่างปฐมก็มีโปรเจกต์เกี่ยวกับมิชฮ้างห้าง,างมิซีอ่าแมกมิเมเอ่อเอ็กกันใช่ไหมนะครับอย่างระเบียบก็จะมีกับเซ็นทา่าแลนะครับอย่างของเฮียเองอย่างอีสานนครศรีอย่างเงี้ยครับจะมีแบบเอ็กกับใช้ต้องต้องแยกต้องแยกนี้ครับเดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจผิด คืออีสานสนครศรีเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่วงของเฮียมันเป็นวงของทุกคนที่อยู่ในวงแยกก่อนนะครับคือ,อ,อทุกๆวงเนี่ยครับเป็นเป็น,เป,นเป็นกิจการของครอบครัวหรือประกอบสิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อดูแลทั้งครอบครัวของเขาแต่อีสานสนครศรีเนี่ยไม่ใช่อิสานสนครศรีเนี่ยเป็นวงที่เฮียกับบอสโน้ตเนี่ยทำเ,เครื่องตกตะกยัยพอยจรแล้วมันมันเกิด เกิดตั้งขึ้นมาแล้วมันไปได้มันใช้คำว่ามันไปได้แล้วกันเนาะถ้าเกิดเป็นปังก็จะดีใจมากมันมันไปได้ก็เลยบอกกันว่างั้นตรงนี้ให้กับทีมงานทุกคนบริหารแล้วก็เลี้ยงชีพตัวเองให้ได้ส่วนเพี่กับบอสอ่ะไม่ได้ไปมองเรื่องเรื่องผลประโยชน์ตรงนั้นเราเองมีธุรกิจหลักกันอยู่ที่กรุงเทพอยู่แล้วดังนั้นตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นเป็นวงที่ไม่เหมือนทุกวงเลยนะครับเพราะนั้นทุกคนต้องต้องเป็นเจ้าของวงกันเอง เนี่ยครับมันเลยมันเลยจะไม่เป็นอย่างนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้ามีโอกาสดีๆหยิบยื่นมาไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ได้ก็ช่างถือว่าเป็นออของขวัญพิเศษให้กับชาวทีมงานละกันครับถานึงจะมีแบบว่าเนียจะแบบว่า,บบวาพาหมอลำเดินสายไหมอย่างไปแบบไปภาคใต้นานๆทีเราจะมีหมอลำที่แบบอย่างระเบียบก็เคยไปเกาะสมุยไปอะไรอย่างเงี้ยครับเนียจะแบบอยากให้มันเป็นซอฟตอ์เวอร์คืออยากจะพาหมอลำเดินสายไปทั่วประเทศ นี่คือสิ่งที่อ,อ,อย่างที่บอกว่าเราต้องการไปทุกภาคที่ไม่เคยดูหมอลำถูกไหมฮะดังนั้นสิ่งที่สําคัญที่สุดเนี่ยฮะคือเป้าหมายหลักแต่ว่าตรงนี้มันเป็นเรื่องของราคาค่าเดินทางค่าน้ํามันใช่ครับดังนี้เราจะหากําลังหาวิธีการทํำยังไงที่ภาคใต้ก็เสพในราคานี้ได้อันนี้มันอยู่ในกระบวนการที่ต้องเอาไปวางแผนกันซึ่งทําได้ถ้าเราตั้งใจและเรามีเป้าหมายอยู่แล้วครับขอขอเวลานิดนึง ครับเกิดขึ้นแน่นอนเนนนนครับร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อค่ะอย่างเช่นว่าถ้าในกรณีที่เราได้เขาเรียกว่าได้ตัวแทนเนาะน้องๆ,องๆที่<น>ได้เป็นผู้ชนะแล้วอย่างที่เฮียบอกไปวงาาอสีสานนครศรีมันมันเป็นการที่เราวงเราไม่เหมือนคนอื่นมันมีโอกาสไหมที่เฮียแบบว่าจะลุกขึ้นมาปลุกปั่นแบบสร้างวงเป็นเรื่องเป็นราวจากตัวน้องผู้ชนะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอ๋อมสร้างวงให้น้อง<ช>หรือว่าหรือแบบมาอยู่ภายใต้แบบว่าสังกัดเราหรือวงเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำวงเป็นเรื่องเป็นราวเลย จริงๆจากที่เราคุยกันนะครับเราต้องการให้น้องที่เป็นหมอรำไอดอลเนี่ยเป็นเหมือนกับทูตวัฒนธรรมเพื่อไปบอกกับทุกๆภาคว่าหมอรำคืออะไรใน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 บริบทที่แบบซอฟหน่อยไม่ใช่แบบแข่งหมอลำจ๋าจนฟังไม่รู้เรื่องดังน,นงนั้นตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นวงไหนที่เป็นหมอรำสามารถดิวแล้วก็ติดต่อเพื่อที่จะได้ได้หมดเลยเราจะทำในบริบทที่คนภาคอื่นสามารถเสพตรงนี้ได้ แล้วอย่างนี้ก็น้องผู้ชนะก็มีโอกาสที่จะได้ไปเป็นผู้วัฒนธรรมดุริยเผยแผ่วัฒนธรรมที่ต่างประเทศด้วยใช่ครับอันนี้เป้าหมายหลักเลยครับครับครับเราก็สามารถลงทุวงกับวงอื่นได้ได้ทุกวงเลยครับแต่ว่าอย่างน้อยถ้าเกิด4วงหลักที่เป็นโค้ชเนี่ยฮะเขาต้องการเราต้องให้พอยตี้ตรงนี้ก่อนเพราะว่าเขาปั้นของเขามาครับเรื่องของตรงนอ้ทำครับได้ไหมคะคืออยากรู้ว่าเห็นโค้ชแต่ละคนนะคะกำลังแบบว่าเลือกลูกทีมเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยคะ จะมีโอกาสที่แบบเฮ้ยคนที่ไม่ชนะแต่เขาจะเอาเ้าไปอยู่ขึ้นวงอะไรเขามีคุยเขามีคุยกันบ้างไหมคะที่แบบเฮ้ยเข้าตาแต่แต่แบบเอามาขึ้นวงเราดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยใดๆเลยถ้าเกิดมันเป็นสิ่งที่ทําให้หมอลามโตตามโจทย์เราและน้องสร้างงานได้ตัวเองเราไม่มีปิดกั้นครับอยู่ที่การต้องมานั่งคุยกันว่าเอาร้องไปทําอะไรและต้องยังไง ดังนั้นเราเราเองเรามีพื้นฐานของการทำบอร์ดลำอยู่แล้วเรารู้ว่าสิ่งที่เขาพูดหรือสิ่งที่จะเอาไปทําต่อคืออะไรเพราะนั้นมันก็จะง่ายกับเราเลยเพราะว่าเราเร mm hmm. less, หมือนเป็น hmm. พ <isce> ่อของเขาถูกไหมฮะดังนั้นอ่ะจะเอาลูกเราไปทําอะไรเป็นแบบไหนคุยกันเคลียร์จบทําได้หมดเลยครับอ่าพี่ครับขออนาตถามว่าตอนนี้เริ่มเขาเรียกว่าอะไรประสบความสำเร็จไปแล้วในในในระดับหนึ่งใช่ไหมในเขาเรียกว่า EP แรกครับเขาเรียกว่าจะมี EP สองซีอัลซิสซันแลนซีซันแรกอ่า สิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมวลชนเท่านั้นเลยครับถูกไหมฮะถ้ามวลชนบอกว่ามันดีแล้วมันมันอยากให้มีขึ้นอีกเวิร์กพอยท์ทำแน่นอนครับร้อยเปอร์เซนต์ทั้งหมดทั้งมวลเลยอยู่ที่ผู้ชมเลยครับเพราะฉะนั้นเฮียขอจริงครับถ้าชอบมันจริงๆแล้วก็อยากให้มันอยู่กับความเป็นไทยของเราเนาะแล้วอยากที่จะให้มันอยู่คู่กับประเทศไทยจริงๆเนี่ยช่วยแบบเรียกนะส่งพลังให้ทางเวิร์กพอยท์เขาสัมผัสได้ว่า สิ่งนี้ควรทำต่อเขาทำแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนั <lider S 1> ่นก็ม,มันมันผ่านทานงไหนล่ะผ่านทางผู้สนับสนุนของเราอ,รอย่าง M 50, A, 1 5 0อ TOA ไดกิน Toyota โโหรือใดๆที่สนับสนุนในรายการทั้งหมดนี้ฮคคือสิ่งนี้ละ่ะคือสิ่งที่จะทำให้ Work Point เขาบอกกับเราได้ว่าเออทำต่อได้นี่งครับคำประมาณ <è> <entend ERS>